สไตล์จุกสวัสดีนะครับ มากันอีกเหมือนเดิมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ พามาชมวิถีชีวิตของนกตัวน้อยนะครับ มาแล้วนะฮะ นกกระจาบนั่นเองนะครับ ผมได้ตั้งกล้องแอบถ่ายไว้นะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงลูกนกนะครับที่อยู่ในรังนะครับ หลายๆรังด้วยกันนะครับ ส่งเสียงออกมานะครับ แล้วก็เห็นว่าพ่อแม่ของนกนี่ก็ออกหากินนะครับ ออกหาอาหาร เอามาให้กับเจ้าตัวน้อยกันนะครับ พาชมบรรยากาศ มุมมองกล้องด้านเดียวนี่แหละนะครับ มองความเคลื่อนไหวของรังนกนะครับที่เกาะเกี่ยวอยู่กับต้นไม้นะครับ ก็ยามเช้าๆแบบนี้นะครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ สีเขียวนะครับทำให้เราสดชื่นนะครับ แต่ว่ามองไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็จะเห็นต้น เขาเรียกได้ต้นอะไรนะ ต้นดอกทองนะฮะ สีสวยเลยทีเดียวนะครับ แม่อยู่สูงไปหน่อยนะครับ ไปถ่ายไม่ได้นะครับ ซูมก็ภาพออกมาไม่สวยนะครับ อ่ะ ดูบรรยากาศการใช้ชีวิตของนกกระจาบกันต่อไปครับครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ